ฮัลโหลสวัสดีครับเดี๋ยวผมคุณนำดิ้งครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผม ป้าไปเล่ ขี้ไร่กับขี้ไร่ บางคนก็เรียกก็เรียก บางคนก็เรียก ทรายถมทรายขี้เป็ด ขี้ไร่ อ่าเรียกเรียกไม่เหมือนกันแต่จริงมันเป็นชนิดเดียวกัน แต่ว่างทรายถมทรายขี้เป็ดขี้ไร่ มันจะมันเป็นชนิดเดียวครับ เดี๋ยวผมพาไปเลยครับคลิปนี้อ่า มันเป็นแบบเดียวกันนี่ได้เดียวกันเลย แต่ว่า ก็เรียกไม่เหมือนกันครับก็เรียกไม่เหมือนกันมันอยู่ที่บางคนนะครับเรียกอะไร บางผมก็เรียกไม่เหมือนสักคนหนึ่ง มันเป็นบางคนว่าก็ก็เรียกก็เรียกอะไรครับ ซึ่งในสภาวะตอนนี้น้ำมัน แป้ง ที่ได้ก็ขึ้นราคา รถทิพย์ลนราคาแต่ได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปเลยครับ ซึ่งมันมีอีกแบบของเราแต่ว่า ก็ดูดขึ้นมา แล้วก็มันจะเป็นในลูกอินนั้น ลูกอินผลดินเหนียวอันนั้นก็ก็เรียกว่า ขี้ไร่ไตร่างครับ ขี้ไร่ไตร่าง คือมันจะเลี้ยวเป็นน้ำเลยไอ้ตัวนั้นถ้าเราตักขึ้นน้ำมันจะเลี้ยวเป็นน้ำเลยครับแต่ว่าเพราะว่า เราเอาไปตีแล้ว ซึ่งตั้งไว้สักสองสามวันมันมันแห้งกันมันแห้งมันจะแกล้งแกล้งปักเลยนี่ คือจากแต่ว่าบางบางทีรถสิบล้อก็ไม่ได้บอกปูใจตัวนั้นก็เป็น ต้มไว้เองกระต้องสามวันหรือว่าเด็ดออกเรียบเรียงกันเออสิบล้อก็ได้เลยครับ มันจะแกล้ง อย่างคลิปนี้ผมพาไปเลยใส่ใส่แต่เป็ดเรือใส่แต่ร่างครับ ไปแต่ได้ บัวบกครับ แต่ได้เดี๋ยวเราไป วิ่งไงดูด้านนั้นอยู่ไปไปตุกดูด้านยืน เดี๋ยวคิดได้เดียนแต่เดี๋ยวไปลงในตรงโต๊ะได้บ้าน จำนวน หนึ่งเตียว โอ้ยกนิ้วเลยแล้วด้วยเสียก้อยยกว่าไปมือให้แล้วไอ้เจ้า เสียก้อยเสียก้อยกันนะ อ่า มือไรมือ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 กว่ามือกว่า มือกว่าอุดวัสดุก่อสร้างครับเดี๋ยวก็ติด คนดังคนดัง <laughs> เสียก้อยเสียก้อย มือกว่ากูอุด กระบะดำกับกระบะดำ แน่นอนกันนี่ กองอุดลอดตุกันรถ โอ้ยก็เลยปล่อยกันด้วยเว้ย <laughs> เสียก้อยเสียก้อย <laughs> ครับเรามาถึงทางก้าวตาได้แล้ว แต่ผมลืมลืมแล้วนี่พี่น้องว่าน้ำมันแห้งแล้วไม่วะ ถ้าน้ำจมอยู่วันก่อน ไม่แน่ใจว่าน้ำแห้งแล้วไม่เห็นไปกู้นู่นไปกู้อยู่นี่เลยนู่น เออเลยน้ำแห้งแล้วไม่วะ <coughs> มาแห้งแล้วมึงแห้งแล้วแห้งแล้ว ปกติตรงนี้น้ำจะขึ้นเดินครับ เดี๋ยวนี้น้ำจะขึ้นเดิน นี่น้ำขึ้นไปเลยตามนี้ นี่ในรอยกลับน้ำไปเห็นไหมร่มๆแดงๆแต่นี่น้ำจะจมเร็วครับ เออ ลืมเช็คผม แต่แบกกูเองอยู่นี่เลย ไม่รู้ว่าอยู่ข้างในรักตัวไหม เนี่ยตอนนี้น้ำน้ำท่วมไปแบบนี้ นี่เรือเรือเรือเขาว่าปลา อืมระดับอัดอยู่เลยเนาะ นูติดปลาแล้ว นัวติดปลาอยู่เห็นแล้ว นัวติดตั้งปลาติดตั้งปูตั้งนั้นโป่งแล้วปลา ไม่มาเล่ที่กัด ไปนี่แล้ว อย่าต้นต้นน้ำอับนี้นี่อย่ากันใช่ไหมเลยนี่น้ำท่วม เวลาเราไปว่างกัดนั่นพี่น้องในป่าน้ำอับนี้นี่ก็เวลาน้ำน้ำจมมัน มันอ่าเด็กเดียวก้าเดียวก้าบ่อน้ำน้ำมันไปปั้นกับก้าเรา แต่อย่างกินกันรัดลงไปเอ้ย ต่างเทพต่างกัน กำลังเดี๋ยวเรากำลังเดี๋ยวเราปั้นมาก็มีรอยว่าน้ำขึ้นเดินกับ ร่องตีดีร่องนี่ตีดีร่ำกับแต่น้ำขึ้นเดิน ร่ำร่ำตีนี่ นี่ก็น้ำขึ้นเดินกันกับ ช่วงน้ำน้ำท่วมท่วมก้นตกนักว่าว่างั้นครับ แต่วันที่หยิบเรือวันที่ สิบเก้าซึ่งซึ่งวันที่หยิบเรือ เก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ตกทั้งวันทั้งคืนเลยเลย ตรงนี้น้ำยังขึ้นเดินอยู่เลยพี่น้อง ยังมีรอยขึ้นเดินอยู่เลยอย่างไงไม่มัดตีตรงนี้หลุม ตรงนี้หลุมว่าเปื่อน ตาใต้กับตาใต้น้ำพึ่งเอง ตาใต้นี่เขาเสือตี ไล่ไรนะวะ ตีกลางกลง ซึ่งก็ดูในตีเขา ก็ดูในตีเขา ในกล้องตอนนี้ก็ไม่แย่ดูเลยมันเป็นน้องเงินใจ ตกจับ อันนี้ก็ดูในตีเขา เขาเจอดินกลางดินต้นปาล์มนี่ดินต้นปาล์ม ต้นต้นปาล์มต้นยางที่อยู่กลางคลอง แต่อยู่กลางคลองมันจะมีไร่ <coughs> ซึ่งตอนนี้เขาใจ เรือดูดนะครับไม่ใช่จะไม่ใช่ใจคนดูดมันแต่เล็กแต่เล็กเล็กบ่มีเงินก็ใจคนดูด ทุกวันนี้ก็ใจ เรือพี่ ไปก็ใจเรือดูดมันไม่อันตราย ถ้าคนดูดนั้นลึกน้ำลึกๆก็ว่าตีนั่นนั่นมันอันตรายดินปัง แต่ถ้าเราใจเรือดูดนั้น มันคนมันไม่อันตรายเลยปลอดภัยเลย ตรงนี้ก็น้ำจมนี่เลย เดี๋ยวผมปากเก้ก้าวไปในในในเรื่อยๆ วางไปโกยเดินมาตึง เรือเรือดูดได้ต้องลำนะวะทีนี้ นี่พอทีหลัง ทำไมเอิ้นได้แล้ว น้ำในหมู่บ้านใจได้แล้วนี่ อย่างน่าเลยว่างอีเม็ดคิดใจนี่ อย่างดูกันหลายปีเลย นี่ลำหนึ่งกับเรือดูดได้ ซึ่งอยู่ตานู่นลำหนึ่งกัน อันนี้จ่ายตาเลยคนครับ ลำร่องคนเขาโอเคเรือนี้เรือนี้ ถึงนี้พวงกลับได้ว่าหลักกลับได้ครับ แต่ทริปรอกลับทีเดียว กบปอง ซึ่ง ซึ่งเรามีเองนะข้างคลอง เราต้องขออนุญาตโอ้ มัวเม็ดไรเองก็อนุญาตไว้ได้ดูได้พี่น้องเออใช่ลงทุนมาครับ แต่ก็ว่ากันนะนะ ต้องลงทุนโอ้หลายล้าน ซึ่งต่อดูได้ได้ซึ่งบ่มาดูได้แล้ว ลงทุนน้ำมันลงทุนนู้นลงทุนนี่วัน โอ้หลายบาทเรา ตาเตน้ำมันงี้เลยแล้วมันริบโลกันหน้าปั้น มันแต่นี้ริบโลเอากันวันหน้าปั้นตึงแบกกู้เหลาวันตั้ง โอ้ น้ำมันตึงเรือดูดไปแล้ว <laughs> เรือดูดได้แล้วเห็นเลย จ่ายน้ำมันไป ต้องลงทุนมากแล้วก็ได้หมากระโปได้แล้วได้ได้ วันนึงเป็นเส้นนึง มันแต่นี่เขานับงี้ไอ้ละกินเลยเลยเบิดดัด วันหนึ่งไม่รู้กี่เส้นเดี๋ยวนี้ได้ได้ ผมไปกู้อ่าก็ปลักเรือออกคน ไปกู้ปลักเรือออกไปนวบ ออกไปกลางน้ำ รอไปเอากันในนู้นกี่ได้จังหวะ ไปเดี๋ยวเดินตามไปกู้ไปไม่รู้เขาตักไหน เดี๋ยวผมพาไปเลยครับระว่างระว่างกี่ใจใจต้มใจกี่เป็ดเป็นใจเลย เรียกไม่เหมือนครับแต่เป็นใจเดียวกันแต่เรียกไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคนไม่เคยก้าวไปเอาไอ้กี่ใจใจใจต้มใจกี่เป็ดเนี่ยอย่าตกใจใช่เดียวกันพี่น้อง ใจเดียวกันเลย อย่าตกใจครับ แต่ว่าก็เรียกไม่เหมือนกันนี่ แต่ปกติแล้วมันไรเดียวกันนี่ นี่แม่น้ำตรังครับ ไม่เกี่ยวอะไรกับตาใจนะครับหรอกอันนี้ตีตีของเขาเองเขาเจอเองตี ไม่เกี่ยวอะไรกับแม่น้ำครับแม่น้ำยังอยู่เหมือนเดิม นี่เรามาอยู่มาร์คเทน ตักไหนวะเราต้องขับรถมานะ ตัวลังเหรอ ตักนี้ก็แล้ว เออเดี๋ยวไปขับรถก่อน เดี๋ยวเราไปเลยก็ตักกีบกีบบุ้งครับตัวเดียว แล้วก็ ราคาเท่าไหร่ โป่งเล็กกับโป่งเล็ก โป่งที่ร่อง ถึงนี้เองกับ น้ำขึ้นไม่ถึงนะวะประเบิน โป่งที่ร่ำ นี่เลยครับ จ่ายกี่เป็ดจ่ายต้ม คือกี่ไร คือมันจะเป็นไรไอ้หน้าดินนั่นพี่น้อง หน้าดินเด็กก็หลอกขอนี่ดูใจ มันจะเป็นหน้าดินเด็กก็หลอกขอนี่ดูใจ ถ้าใจไต่ร่างนัวใจไต่ร่างนี่เลยไหมนู่นนู่นนั่นในใจไต่ร่างเดี๋ยวเป็นเม็ดเป็นเม็ดยืน ใช่เดี๋ยวก็ดูดมาแล้วซึ่งมันก็ไม่ป่าเข้าแต่ดูดนั้น มันจะออกทางล่างแต่ดูดล่างตะเกลง มันจะเป็นหินเป็นก้อนเล็กๆเป็นหิน เป็นเม็ดเล็กๆเนี่ยมันไกลๆแบบนี้นะเนี่ยก็อยากไกลแต่ร่าง เนี่ย ไม่รู้กี่ปุ้งเลยอัน แล้วไงอื่นอยู่ เอาตามรั้วซะอย่าเอาตามปุ้ง งอเจ้าคนนี้ไม่เคยนับปุ้ง เอาตามรั้วพี่ นี่ก็เป็นอีกลำกับเรือดูดได้ จ่ายเครื่องทิพล้อครับ ก็จะจ่ายคนครับนะครับไอ้นี่คนไม่ต้องลงไปใต้น้ำครับ มันจะมีหัวไอ้นั้นลงไปเองหัวดูด คนขับอยู่บนเรือ ซึ่งไม่เสี่ยงไม่อันตราย มาหน้าหมากเร่งใจลังเลย ใจลังใจลังแต่เดี๋ยวนักหน้า ใจลังใจลัง กำลังอันนี้เออ ใจลังเลย เดี๋ยวนักหน้า รอยเขาว่านักหน้าไม่ก็ได้ เล่นไม่หลอด <laughs> ที่มันต้องไปที่ก็ไม่นักหน้ารถเล่นไม่หลอด โอเคครับเต็มแล้ว ได้แล้วนะวะเพื่อนนี้ ได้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  โอเคครับ ไม่ต้องได้หมากแรงตั้งมาดูอยู่เพื่อที่ครับน้ำจม เพื่อมันแต่รุดแต่จมแต่เดียวตั้ง น้ำบ่ปุ้งเอง ก็ได้ไอ้ตานี้ เดี๋ยวไปเล่ บินครับเดี๋ยวไปเกี้ยนลงไปเกี้ยนบินก่อนแล้วก็เล่ราคาว่าตาได้รถหนึ่งทริปโลนะทริปโลรถละตาได้ ตั้งไอ้กีได้นี่ตั้งกาตัด เดี๋ยวไปเล่ครับเดี๋ยว ตัวตัดนี้เขาใจทริปโลอีโน่ตรงอันนึงแล้วก็อีโน่วิเตอร์ตรงอกแล้วก็อีโน่ตามดีที่แล้วก็ฟูโต้ตามแปด ส่วนมากจะ หลกหลักอีโน่ครับ แต่อีโน่กำต้นแนบกว่าป้าเลยตั้ง <laughs> จงลางต้นจิบไว้เลยอ่ะป้า นี่ตาอีปูปุเอ้ยยา พวกไอ้ไม่เกินต้องเดือนอย่างไหนปลาโวกี้ยักษ์ไหนแต่มาวิ่งอยู่วันนี้ประจำ อีตุรุ แต่อีโน่ก็ ไม่มันก็ไม่ได้เดียวไอ้อีตุรุมากแต่ไหนกับจงลาง ปลาวัวปลามันกี่แตกกันปลาโวกี้ไม่ยักจริงเดี๋ยวเทือบปลามันกี่แตก แต่สำหรับผม สีอร่อยก็ได้ <laughs> เออว่า ตัวสามร้อยสามมุกเออโอเคครับได้เพ่ <laughs> มีอัน วิ่งใต้ประจำนะวิ่งยินวิ่งใต้ลาปวงนะอียา ไปเจ้าเย็นกลับกันลาปวง วิ่งได้กลางวัน น่าวิ่งกันพี่น้อง เนี่ยว่าว่าดูได้ครับ ว่าดูได้ ไอ้ทรายขี้เป็ดมันไอ้ทรายใส่ร่างมันจะเล่นข้างหลังข้างล่างนี้นี่มันจะไม่ไปข้างหน้า เนี่ยมันเล่นตรงเนี้ย เนี่ยทรายใส่ร่างครับ จะเป็นเม็ดเป็นเม็ดนี้ แกล้งกันพี่น้อง ไอ้ทรายใส่ร่างนี่เวลาไปตีตุ่มไปสักสองสามวัน คือแกล้งเด้งเลยนี่ โอ้เล่นเรือไว้ยาวจนอย่างก้องเร็ว ครับถึงเวลาเราค่อย สาใจบบอก เห็นกันไหมพี่น้อง สาใจบบอก วันที่ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ หนึ่งใจ หนึ่งกันใจกี่เป็ด เจ็ดร้อย เป็นช่องงานหนึ่งหนึ่งแปดเจ็ดร้อยบาท นี่ แต่ทินผม ผมไม่มีอะไรเต้นกับเก้นเดือจริงไป เจ็ดร้อยครับ โลกา ไหนวะ เนี่ยนี่ก็อยากได้กี่เป็ดไหลนะ ไหนว่าตั้งผมมาแววแวว กี่ได้ ตาเกตั้งแม่เมากี่ได้นี่ก็ให้ได้กี่เป็ดนี่ตะเล่ เห็นไหม ไหนว่าตั้งไงเมากี่ได้เนาะนี่ก็ให้ได้กี่เป็ด ถึงผมผมกันเลยไม่รู้ตามก็เอาได้ต้มไป เอาได้ต้มไป แต่ว่าว่าไปเอาได้ อ่ากี่ได้ เหล็กเจ้า จึงนี่พอหมอแล้วก็ให้ได้กี่เป็ด ถึงผมไม่รู้ตามก็ว่าเอาได้ต้ม แต่แกยังเกี้ยนได้กี่เป็ดเลยแต่เลย นุกไม่เต้นหรอ <coughs> ยังต่างปีนะ มันเรียกไม่เหมือนกันนี่ ก้องก้องกินเดียวกันแต่เรียกไม่เหมือนกัน <laughs> เหมือนกลวยไอ้เด็กกลวย เกลือมังวี่มังน่วยมังอะไรได้ อันนี้ก็เหมือนกัน ไอ้ไรนี่เรียกไม่เหมือนกัน แต่ถ้าไรยาบไรเนี่ยนั้นก็เรียกเหมือนกัน รวยได้ <laughs> โอเคคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ